พี่น้อง อันชาวเมืองนอกเมืองนา เมืองไทย เมืองลาว ทุกที่ทุกทางนั่นแหละ อยู่ไสคือกัน สวัสดีกันเนาะ ดีใจที่ว่าเฮามีติ๊กต็อก เฮามีเรีลจั่งซี้นะ เฮามีไลฟ์สดเห็นกันจั่งซี้นะ โอ้ย ว่าจะแม่นเขาเจ้าทันสมัยเนาะ คุมื้อนี้หั้นบ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้หั้น โอ้ย อยากเห็นเด้ อันโทรทัศน์จั่งซี้ก็ต้องได้ไปเบิ่งเฮือนอื่น เขาเจ้าใช้หม้อแปลงจั่งซี้นะ เอาเข้าเรื่องเลยเนาะบาดนี้ค่ะ ป้าสิมาเล่าเรื่องตอนป้ามาทีแรกพี่น้อง อันนี้เป็นอุทาหรณ์เด้อ อันนี้นะ เป็นอุทาหรณ์ ป้ามาทีแรกเนาะ การันตีลูกมา มาถาวรเลย บัดนี้พอมาอยู่แล้วลูกอยู่บ่ได้ บัดนี้ลูกอยากเมือเทิงไห้เทิงฮ้อง ป้าผัดตั้งใจว่าสิเอาลูกมาเปิดหูเปิดตาจั่งซี้นะ ป้าก็เลยคิดหลาย ตัดสินใจว่าไห้กอดคอกันกับลูก ตัดสินใจไปหาเฮ็ดงานเก็บเงินไว้ สิไปซื้อตั๋วกลับไทยจั่งซี้นะ พอเงินเพียงพร้อมแล้วสิกลับเมืองไทย บัดนี้ลูกเพราะว่าบ่กลับ บัดนี้ว่าพ่อฮักพ่อเลี้ยงคนนี้ดีหลายนำเขา เขาอยากได้หยังก็ได้ เขาอยากกินหยังก็ซื้อมาให้กิน ป้าก็เลยอยู่ อยู่มาก็ป้าก็เฮ็ดงานมานำเนาะ บัดนี้มีฝรั่งคนหนึ่ง บัดนี้มามักป้า มาชอบป้า แค่แขกรู้จักกันจั่งซี้นะ บ่แม่นผัวแม่นเมีย บ่แม่นอันผู้บ่าวผู้สาวเลย แค่เขาเจ้ามารู้จักกันกับป้าจั่งซี้นะ บัดนี้เขาก็เลยมาเว้ากับป้าว่า เธอว่าซั่น ฉันฮักเธอหลายเด้ว่าซั่น อันเธอสิมาอยู่กับฉันบ่ แต่งงานกับฉันนำ ถ้าเธอโอเค ฉันสิไปขอกับอันแฟนเธอว่าซั่น แต่ก่อนเนี่ย เพราะว่าเมืองอันนี้เขาสิเอิ้นผู้บ่าวผู้สาวเด้ คันเฮาบ่ทันได้แต่งงานนะ คือว่าบอยเฟรนด์กับเกิร์ลเฟรนด์นั่นล่ะ บาดนี้ป้าเลยมาคิด เอ้า พ่อใหญ่เฒ่าอันนี้ เฮาก็เพิ่งรู้จักเพิ่น เพิ่นก็เพิ่งรู้จักเฮา เป็นหยังจั่งสิมาเอาเฮาไปจากผู้ชายคนนี้ คือมาเจ้าชู้คักแท้ คิดในใจ ก็เลยมาคิดว่า ถ้าเฮาตัดสินใจเอาผู้ชายคนที่สิมาซื้อโตเฮาจากแฟนเฮาไปนี่ เขาสิมาซื้อบ้านให้อยู่ตรงนั้นนะ มัน 3 ล้าน แล้วเขาบอกว่าถ้าป้าตกลงเอาเขา เขาสิมาซื้อให้ว่าซั่น เขามีกิจการนะนะ ป้าก็เลยคิดว่า โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เอา คิดใส่ผัว คิดใส่ผู้บ่าวเฒ่าคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนเอาเฮามา เกิดว่าเฮาตัดสินใจเลือกผู้ชายคนที่สิมาเอาเฮาต่อจากผู้ชายคนนี้ไป เกิดว่าเขาไปพ้อผู้ใหม่บาดนี้ เขาถิ่มเฮา เฮากับลูกสิไปอยู่ไสบาดนี้ เอาให้คิดคักๆ ป้าก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็เอาบ่ได้ คิดแต่ว่า เออ วาสนาเจ้าของ บุญเจ้าของมีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แล้ววะ เกิดว่าเขาบ่ดีนำเฮาก็สิกลับบ้านจั่งซี้นะ ไปอยู่เมาะๆแมะๆ เลี้ยงลูกอยู่บ้านคือแต่เก่าหั้นแหละ ตอนนั้นป้ามาอยู่กับเพิ่นนี่มันเป็นอันสาวแก่ลูกติดจั่งซี้นะ ป้าก็เลยเอ้าทุกข์ก็ตามเพิ่นว่าก็สิขอเบิ่งไปซะก่อนป้าเลยว่าจั่งซี้แหละ เพราะว่าเกิดว่าเราตัดสินใจเอาผู้ชายคนนั้นเขาไปพ้อคนใหม่งามกว่าเฮาออกกว่าเฮาเฮาบัดสิเฒ่าไปหน้าเด้บาดเนี่ยเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เฮาก็คิดคักๆโลดเอ้าว่าเอาแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วอยู่กับผู้ชายคนนี้แหละว่าซั่นป้าว่าจั่งซี้ก็เลยบ่เลือกผู้คนนั้นก็เลยบอกเขาว่าเธอกับฉันเพิ่งรู้จักกันฉันเอาบ่ได้ดอก ฉันมาเมืองนอกก็เพราะผู้ชายคนนี้ถ้าบ่มีเขาฉันก็บ่สามารถสิมาได้ แล้วมาแล้วฉันสิถิ้มเขาไปอยู่กับคนอื่นนี่ฉันเฮ็ดบ่ได้จิตใจฉันบ่คิดจั่งซั้นจักหน่อยก็เลยว่าจั่งซี้ป้าหั้น ป้าก็เลยแยกกันกับผู้ชายคนนั้นอยู่กับแฟนบ่อยู่มาอยู่มาเพิ่นก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าเพิ่นบ่รวยเด้พี่น้องเพิ่นก็ดีขึ้นจั่งซี้นะเพิ่นเอาลูกเอาเต้าเฮาจั่งซี้นะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะแม้แต่ผ้าอนามัยซื้อให้ลูกเบิดยันสากกระเบือยันเรือรบจั่งซี้เพิ่นบ่เคยเอ่ยค่าบ้านค่าซองเพิ่นบ่ให้ ติอันนั้นนำเพิ่นจักอย่างเฮาอยู่กินอย่างเดียวแค่นี้นะ แม้นเฮาหาเงินบ่ได้เฮาก็ส่งไปใช้หนี้ทางบ้านจนว่าเบิดป้าเบิดหนี้เบิดสิน ไปไถ่เรือนออกมาจากธนาคารให้ลูกเรียบร้อย บาดนี้ อันมีเด็กน้อยบาดนี้เด็กน้อยมาจากเมืองไทยพู้นละเขาก็มาเอาผัวอยู่นี่เขามาก่อนป้า เขามาบัดนี้เขามาอยู่กับผัวเขา ผัวเขาไล่หนีพี่น้องบัดนี้ไล่หนีจากเรือนโยนกระเป๋าออกจากนอกบ้าน ป้าก็เป็นคนช่วยเหลือพวกเขาจั่งซี้นะเป็นช่วยเหลือการกินการอยู่และบ่แม่นการอันนอน เขาบ่มีแนวกินจั่งซี้เลิกเรียนมาป้าก็ดึงมาในนี่แฟนป้าก็ไปซื้อหมูซื้อ ปลามาใส่ตู้ไว้ก็มาเฮ็ดปันเขาเจ้ากินตามตอกตามแตงหยังปันกันกินจั่งซี้นะ ผลสุดท้ายมาบาดนี้เขาก็เลยสิไปอยู่ป้าก็เลยอัน เขาสิไปอยู่หม้องใหม่ เขาสิไปอาศัยคนใหม่อยู่ ป้าก็เลยเอาโทรศัพท์เรือนเก่าของโนเกียให้เขา แล้วก็เติมเงินให้เขาอีก บาดนี้ป้าก็สิมีกิจการป้าสิไปเปิดร้านจั่งซี้นะเปิดร้านนวดป้าก็ต้องการโทรศัพท์ป้าคืนมาเนาะเพราะว่าป้ามีสองอัน เพราะว่าอัน iPhone นี่ป้าก็บ่อยากให้ผู้ใดรู้จักนำเบอร์ของป้า อยากให้มันรู้จักแต่ของโนเกียจั่งซี้นะ พอไปขอเขาคืนเขาตอบป้ามาว่าจั่งใดหนูบ่เอาดอกว่าซั่นโทรศัพท์ของพี่ย้านแต่หนูเอาหลายว่าซั่นอ้าวว่ะ ป้าละเจ็บเท้าคู่มือนี่เลยเรียนนวดป้าก็เรียนให้พี่น้องตกลงกันว่า 3,000 โคน เป็นเรียบร้อยเขาออกงานได้เขาก็มาปรุงค่ายเด้อ เท้าคู่มือนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีเลยบ่เห็นฮอดหน้าบ่ถามฮอดข่าว อย่างบ่มาปลงคายอย่างบ่มาตอบบุญแทนคุณเฮาก็ถามข่าวคราวเฮาแหน่จักหน่อยป้าก็บอกว่าอันนี้แหละป้าบอกว่าคนเกิดวันพุธทำบุญคุณคนบ่ขึ้นพี่น้อง แม่นสิดีกับเขาปานใดก็ตามแม้ที่พี่น้องเจ้าของก็ยังคือกันพี่น้อง ป้าก็เลยตั้งแต่มื้อนั้นป้า บ่อยากซอยไผอีกเลยบาดเนี่ย จ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องอย่ารำคาญเด้อป้ามาเล่าสู่ฟัง เรื่องชีวิตของเมียฝรั่งแต่ละคนมันบ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบเด้ บางคนมา ชีวิต ก็ดีทุกอย่าง แต่ว่าเสียอย่างเดียว เวลาไปเฮ็ดงาน ลูกผัวเขาสิยึดเงินเบิดเด้บาดนี้ ยึดเงินไว้ บาดนี้ลางคนบาดนี้ฮะ บ่รวยคือคนอื่น ทุกบาททุกสตางค์ผัวเขาบ่ได้ยุ่งเกี่ยว ลางคน อันนี้ที่ป้าเห็นมา ที่ป้าได้ยินเขามาเล่าให้ฟัง หมู่พวกป้านี่ล่ะมาเล่าสู่ฟัง ลางคนนั่นสิ้นเดือนมาแทบบ่มีเงินซื้อกิน ไหนสิค่าน้ำมัน ไหนสิค่าอาหารการกิน ไหนสินั่นสินี่ แม้แต่ลูกยืมเงินนำเขาก็เอาเด้อพี่น้อง สิบอกให้ บ่แม่นของเล่นๆ เด้ คันผู้ใดมาแล้วก็ได้ผัวร่ำผัวรวย เขาซ่อยทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นก็คือเป็นบุญของเขา แข่งเรือแข่งพาย แข่งกันได้ แข่งวาสนา แข่งกันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ป้าสิบอก ป้าบ่ได้สลาด ป้าบ่ได้รู้หนังสือ แต่ป้า หมู่ฝูงเขามาเว้าปันฟัง แล้วก็เรียนรู้จากอันคนที่เขามาอยู่ก่อน เขาสิบอกเฮาจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้เด้อ เขาสิบอกเฮาจั่งซี้ ลางคนก็ดีสุดๆ ลางคนก็มีครอบครัวอยู่ก็ไปหลอยคนอื่นก็มีจั่งซี้นะ ลางคนคือกัน อันหมู่ป้าคนหนึ่งอะเนาะ อันผัวตาย บัดนี้หมู่ผัดมีแฟน บัดอาศัยแฟนหมู่นี่ อาศัยแฟนหมู่นี่มาเป็นเสมียนให้ แต่หมู่คนนี้ผัดดีนำผู้หญิงคนนี้ ผลสุดท้ายมาผู้หญิงคนนี้ผัดเอาผัวผู้นี้มาซะ บาดนี้ฮะ เอาผัวหมู่นั่นมา เขาก็มาไห้ใส่ป้า ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ป้าก็ซ่อยบ่ได้แหม ป้าก็เพิ่งมาจั่งซี้นะ บ่รู้อีโหน่อีเหน่อิหยังนำเขา ป้าก็ซ่อยเหลือเขาบ่ได้แล้ว ลางคนก็มายืมเงินนำเฮาจั่งซี้นะ โอ้ย แต่ผู้ข้าก็ยังสิเอาโตบ่รอด เขาบ่เก่งว่าซั่น ใส่เสื้อผ้าก็มีแต่แบรนด์เนมในโต กระเป๋าอีก รองเท้าอีก ก็สิมายืมเงินนำคนที่บ่มีหยังจั่งซี้นะ ป้าเลย โอ้ย นี่เนาะ ชีวิตเมียฝรั่งเนาะ นี่เนาะ อยู่ไปคบไปเท่าใดแฮ่งเห็นหลายพี่น้องเอ้ย สาธุ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง แต่ว่าบางคนก็บ่แม่นเขาชั่วตลอดไป แล้วเขาก็ดี ดีคือกัน คือกันแล้วกับคนไทยอะ ผู้ชั่วผู้ดีจั่งซั้นแหละ ผู้ลางคนก็เกรงใจเมีย ย้านแต่เมียเสียมกเสียใจ เป็นหนี้สินอยู่ไสเขาก็ยืมมาใช้ซ่อยให้ แต่ลางคน ว้าย บาทหนึ่งข้อยก็บ่ได้ให้เจ้าแล้วเด้อ เทื่อสิได้พี่น้องเอ้ย น้ำตาแทบเป็นสายเลือดพู้นแหละ ลางคนนะ ที่ป้าเห็นมาอันนี้ค่ะ ป้าก็สำบายอยู่ ถึงเพิ่นบ่รวย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลำบาก กินการอยู่อยากหยัง เสื้อผ้าแผ่นแพคือกัน รองเท้าคู่ละเท่าใด หมู่ได้ใส่ราคาแพง ป้าก็ได้ใส่ตามเขาคือกัน อันไอโฟนคือกัน หมู่ได้ใส่ 14 15 12 13 ป้าก็ได้ใส่คือกัน จ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง อันนี้คือเล่าปันฟังเด้อ